โตหลงกรุงเปิดแบ่งปันอีกแล้วกับเหรียญดีมีมงคลหายาก มาครับพี่น้องเหรียญ10 บาท2สีพร้อมการ์ดสะสมจากธนาคารสวยงามซึ่งหายากนะครับที่ว่าจะมีการ์ดแบบนี้ติดมาให้เดี๋ยวนี้หาดูแทบไม่ได้แล้ว ใครไม่มีสะสมถือว่าเสียดายแย่เพราะโตหลงกรุงเปิดแบ่งปันเพียง599 บาทรวมส่งครับท่านฟังไม่ผิดครับ599 บาทรวมส่งแถมเหรียญดีมีมงคลหายากในปัจจุบันนี้ใครได้ไปรับรองไฟไม่ช็อตแน่นอน <laughs> ไม่มีนะครับโตหลงกรุงล้อเล่นกำลังหาอยู่เหมือนกันแต่หายากจริงๆ
สมมติอย่างท่านปีนเสาเนี่ยได้ไหมผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิดขึ้นไปปฏิบัติธรรมข้างบนขึ้นไปปฏิบัติธรรมข้างบน
ขึ้นไปปฏิบัติธรรมข้างบน
<laughs> กลับมาเรื่องเหรียญดีมีมงคลหาง่ายกว่าเหรียญเมื่อกี้ต่อกันนะครับ ความพิเศษที่หาดูได้ยากคือด้านหน้ากลางเหรียญจะมีพระรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9ดุจดังพระโพธิสัตว์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวสยาม แถมด้านหลังกลางเหรียญเป็นตราพญาครุฑพ่าซึ่งเป็นสัตว์กายสิทธิ์ที่ไม่มีใครสามารถฆ่าให้ตายได้ และเป็นยานพาหนะของพระนารายณ์ ท่านผู้ชมครับเหรียญนี้นั้นผลิตออกมาเพียง5 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง เนื่องในวาระครบ100 ปีของธนาคารแห่งแรกนับว่าเป็นเหรียญสวยและถือว่าเป็นเหรียญสองสีทองอมตะราคาทองคำในอนาคตแน่นอน ใครมีครอบครองถือว่ามีมงคลยิ่งแล้ว ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุงแชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง